สวัสดีครับ รถโซนิคครับ เกียร์โยง มีอาการคือเนี่ยฮะ ไอตัวนี้มันวืดมันรูดครับ เนี่ยรูวืดแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขกันครับ ก่อนอื่นต้องเอาไอตัว เกียร์โยงออกก่อนครับ เพื่อง่ายต่อการทำงาน ต่อไปก็ขันน็อตไอตัวนี้ออกครับ
สกัดนะครับค้อนตีออกเลยนะทั้งงัดทั้งตีออกด้วยนะครับมันถึงออกเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันแน่นมากบางคันเนี่ยแน่นสุดจัดเลยต่อไปก็ให้ทำการนะครับใช้สว่านตัวเบอร์เล็กๆครับมา เจาะระหว่าง แกนคันเกียร์นะระหว่างแกนเกียร์กับคันเกียร์ครับ เจาะระหว่างนะครับเจาะให้มันอยู่ตรงกลางเลยนะเพื่อที่จะให้เกิดเป็น ร่องริมครับเดี๋ยวเราจะตีริมเข้าไปครับ เนี่ยเราจะเอาริมใส่แบบนี้นะ เราต้องเจาะให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับเพราะว่าเราเจาะไปแล้วปุ๊บมันจะได้ อ่าเป็นร่องนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องแกนเกียร์กับร่องริมเนี่ยมันต้องเป็นร่องทั้งสองตัวเวลาเราตีริมเข้าไปนะครับมันจะได้อยู่แน่นครับเนี่ยฮะผมเอาริมเข้าไปแล้ว หลังจากนั้นก็ขันน็อตอัดไว้ครับแน่นแน่นอนทีเนี้ยนะไม่ต้องเปลี่ยนแกนเกียร์ใหม่นะครับแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยน ขา ขาเกียร์ใหม่นะไม่ต้องเปลี่ยนใหม่เลยเราก็ใช้วิธีนี้ครับ เราจะใช้วิธีนี้ในกรณีที่ แกนเกียร์มันสึกหรอนะครับแกนเกียร์มันสึกหรอ บางคันเนี่ยถ้าหากแกนเกียร์มันดีเราก็จะไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนเฉพาะ ขายึดแกนเกียร์เท่านั้นเองนะแต่คันนี้แกนเกียร์มันผ่านการใช้งานมานานแล้วนะครับมันหลวมแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยน ตัวขาบังคับแกนเกียร์ใหม่มันก็ยัง ไม่แน่นเหมือนเดิมนะไม่แน่นเหมือนเดิมหรืออาจจะแน่นนะครับแต่ใช้งานได้แป๊บเดียวมันก็หลวมอีกแต่ถ้าหากใช้วิธีนี้ถือว่าสุดยอดครับ ใช้ได้ยาวๆนะใช้ได้ยาวๆ ขันน็อตยึดให้แน่นครับผมใช้น็อตเบอร์สิบครับ นะฮะขันอัดเข้าไปเลยเนี่ย หลังจากที่ทำเสร็จครับก็จะมีประมาณนี้ฮะ ผมตีริมอัดริมเข้าไปแล้วนะเราทำเจาะรูทำร่องริมครับ ทีนี้ก็จะแน่นนะครับแน่นใช้งานได้ยาวๆไม่ว่าจะเป็นแกนเกียร์หรือแกนสตาร์ทของใครที่มันวืดนะครับมันวืดก็ใช้วิธีนี้ได้เลยใช้งานได้ยาวๆแน่นอนครับ อันนี้ก็คือสามารถถอดออกได้นะใส่เข้าไปแล้วมันสามารถถอดออกได้ครับ เนี่ยเวลาเราจะ service อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถถอดออกได้โดยแกนเกียร์ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่สวัสดีครับผม